ส่วนผสมของสุกี้น้ำก็มีวุ้นเส้นนะคะสิบบาทนะคะห่อสิบบาทหนึ่งอัน แล้วก็มีแครอทครึ่งหัวหั่นเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะครึ่งหัวหั่นซอยนะคะแล้วก็เห็ด เห็ดขอนนะคะประมาณยี่สิบดอกค่ะ เอ่อ หัวกะหล่ำนะคะประมาณเสี้ยวหั่นเป็นคำนะคะแล้วก็หัวไชเท้าครึ่งหัวนะคะหั่นเป็นดอกไม้ แล้วก็เทียมนะคะหั่นซอยประมาณห้ากีบนะคะ มีผักบุ้งนะคะแล้วก็ต้นขึ้นช่ายแล้วก็ผักกาด ขาวใหญ่นะคะครัวไทยอุดหนุนชาวบ้านนะคะอันนี้หัวใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เอ่อ แล้วก็น้ำสุกี้นะคะหกช้อนโต๊ะ แล้วก็มีเอ่อซีอิ๊วขาวสี่ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีเอ่อลูกชิ้นปลากายนะคะ ห้าห้าอันนะคะแล้วก็อกไก่นะคะครึ่งอกนะคะหั่นซอยนะคะแล้วก็หมักด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ ผงรสดีหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็คนๆหมักไว้ในตู้เย็นสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะน้ำสต๊อกไก่ก็เอาซี่โครงไก่ต้มนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็จะเป็นน้ำสต๊อกแบบนี้นะคะ น้ำสต๊อกก็ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยมิลลิกรัมนะคะ สวัสดีค่ะจะมาทำสุกี้น้ำนะคะเป็นน้ำซุปที่อร่อยนะคะวิธีทำนะคะ ก็หั่นผักก่อนนะคะ ขอโทษนะคะคนไทยไม่ได้ ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ต้นขึ้นช่ายก่อนค่ะ หั่นต้นขึ้นช่ายนะคะ หั่นเป็นคำนะคะ เป็นผักบุ้งตามนะคะ ก็หั่นเป็นคำนะคะ แล้วก็มีต้นผักกาดขาวนะคะใหญ่มากเลยค่ะ ชาวบ้านเขาเอามาขายครัวไทยก็อุดหนุนเขาค่ะ ปลอดสารพิษนะคะอันนี้ แค่นี้พอนะคะหัวใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ครัวไทยล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็หั่นเลยค่ะ หั่นเป็นคำๆนะคะ ชาวบ้านก็เอามาขาย แค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่หมดนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำสต๊อกลงไปเลยนะคะ
ช้า
เป็นน้ำสต๊อกไก่นะคะ ใส่กระเทียมลงไปหน่อยค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ อ๋อ ใส่กระเทียมใส่ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ใส่หัวหอมใหญ่ลงไป ใส่หัวไชเท้าลงไป อันนี้จะทำให้รสชาติหวานนะ ครัวไทย ครัวไทยไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ หวานจากผักนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ รอจนเดือดนะคะ แล้วนะคะ น้ำซุปหอมแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ ใส่หมดไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยนะคะ ปิดฝานะคะ
อีก
เนื้อสัตว์สุก แล้วก็ใส่ผักนะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่เห็ดก่อนนะคะ ใส่เห็ดขอนใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ ดอกกระเอยหัวกะหล่ำนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซุปหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่ ผักบุ้งนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้นขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็สุกถึงใส่ไข่และวุ้นเส้นนะคะ หอมน้ำสต๊อกค่ะ ปิดไว้นะคะ เดี๋ยวอีกครั้งก็ใส่ไข่แล้วก็วุ้นเส้นเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วใส่วุ้นเส้นกับไข่ลงไปนะคะ ไข่ใบเดียวนะคะ ตี ตอนหมักไก่ใส่ไปแล้วค่ะ ใส่ไข่ไปแล้วค่ะ ตอนหมักไก่ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาอีกทีนึง ปิดไฟก่อนนะคะ ปิดไฟก็คือใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ใส่ น้ำจิ้มสุกี้ไปเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้สุกี้น้ำเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลย เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ในช่อง ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ